เออลาลาดารา
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโพ
สวัสดี
เออ
เออ
แบร่
อ่า
เออ
อ่าแก้วแก้วแก้วเจ้าเลยโอ้ยังนี่
เออ
พอยังนี่
เออ
พอยังนี่ พอยัง
พอแล้วครับ
เออ
สวัสดีครับผมแจ็ค
เออ เดี๋ยวแจ็คแปปโฮนี่มีแฟนหรือยังแจ็คแปปโฮ
ยัง
เอา
เอา
ไหนบอกมีแฟนมีชื่ออะไร
มี
เอา
เออเออ
เอา ชื่ออะไร
ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงยังบอกอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้คือกัน
เอาเหมือนกันเดี๋ยวไปบอกแฟนแกแฟนคุณนะว่า คุณไม่ได้ชอบเขาหรอก ถ้าไม่บอกชื่อนี่ จะไปบอกเลยไปฟ้องเลยเอา ชื่ออะไรนะ
แฮกแจ็คไปพ่อ
เอาแปลงพูดอีกแล้ว
หายหาย
สวัสดีครับผมแจ็ค
เอาเฮ้ยมึงมาตีหัวเองทำไม เจ๊กแปมโฮทำแบบนั้นเหรอ เอา เอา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 
เออเออเออเอาเอา
เอาพอแล้ว อีหยังของมึงนี่
อย่าเดินส้นตีน
ฮะ เอายังบัดนี่เอา เออเอายังบัด
เอาเอา
เอาเอา
มึงไหวไหมนี่
ว่าไปไกลแล้ว ให้ถึง
กินยาคู่กับมาโนดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยามึงอยาอะไรโอ้ยกินกันโอ้ย
โอ้
เอาเอา
แหวนแหวน
เอาส่งบ้าขึ้นแล้วเอาบ้าขึ้นเอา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 เห็นไหนแจ็คไปโพเตียนเมียบไหนละมือนั่นเห็นเบิ่งดูเมียบเมียบยังไงมือนอนเล่ากับพื้นแบบไหน นอนมึงกันอ่ะ เออ โอ้ ชีวิตนี่คนมีความสุขเลย เออ เอาเห็ดส่งบาอีกน้ำลายเงี้ยกับพ้องโอ้ เอาเอา
เอา
เอา แบบได้นี่ เอา โอ้ อัง
นี่
ชื่ออะไร
เยลลี่
เอาแล้วแล้วแต้วล่ะแล้วแต้วล่ะ
ไอ้เนาะ
บ้าน
เอาแฟนเป็นแฟนกันไหม
เออ
อ้าวไหนบอกเป็นแฟน
เออ แล้วแต่แฟนใคร
ใครเป็นแฟนคุณ มาอะไร แล้วแต่
เออ
เอาตายมึง
อะไรของมึงนะอู้ตับกรอบ
เออไหนบอกยินลีด้วยแต้วเอาชัวร์ๆ
เย็นเลย
เขียนหลี
ชื่ออะไร
เย็นลี่มาจากไหน
ไอ้วะ เอามาจาก
วันผมชื่อแจ็คเบิร์กโพ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าแฟนอ่ะชื่ออะไรมึงหยิบแก๊กแป๊บโฮบ่อยจังเลย
แจ็คเบิร์ก
แฟนชื่ออะไรแฟนนายน่ะ
แล้วแต่
แต้วตายแล้วแฟนเขาอยู่นี่มึง
แล้วเต้าสวยไหม แล้วเต้าสวยไหม
อ้าว
อ่าเอา
ไฟไฟ
เออ
แต่น่าอ่านมันจะไหน
เออ
อ้าวเขินทำไมเนี่ยน่ะ มา เขินทำไมมานี่ มึงจะถอดรองเท้าฟาดหัวของอีกนี่เอาอีกแล้วหนึ่งเปียเอาเลี้ยหอดเขียว โอ้ยปวดหัวเลยเนาะ
โอ้ยเอาไปลงกูถึงไหน
เอาเอ้ย เอาเตะของมาเลย เอาเอา
บ้าได้บ้า
เอาเลี้ยวเกลือมาเลยเอา เอา
พ่อมึงมาดัก
มานี่มาใกล้ๆก่อน รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย อร่อยแก้ว
มัน เอา เอาเลี้ยวเกียวโอ้ โอ้ยตาย มึงเป็นบ้าบ่บักแสบ เอาเจ็บไปหูอ๋อเจ็บไปหูผมสิเปลี่ยนกางเกงกันมาดิทำไหวครูถอดรองเท้าวิ่งจวดเลย วิ่งเลย เอา <laughs> แลน
ผมแจ็คแบ็คโฮ ผมจะมาเต้นมวย
ทำอะไรนะมาตรงนี้มาตรงนี้
มาขึ้นมวย
มาทำอะไรนะ
มาเต้นมวยครับ
มวยเหรอเอาเลยไหม
มา เปิดเปิดไหม เว้ย
หมุนแล้ว แม่งหมุนแล้วมวยหมุนเออเอออะไร
ถอดรองเท้าเลยไหมถอดรองเท้าด้วย
รายการเนาะ มึงจะบอก เงื่อน
ถอดรองเท้า
เอาเกิดมาเรียกอีกซะ
เออเออเออแหละเออ
โอ้ มวยบ้าขึ้นแล้วเออ
ดูหลับไปแช็คเต้มา
อ้วนอ่ะปู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาเอา เอาอ้วนอ่ะเว้ยอ้วนอ่ะ โอ้อ้วนอ่ะว่ากราบโดนแท้ เออคู่แข่งสาธิตตายต่ำมือ เอออ้วนอ่ะ เฮ้ยจึกอ้วนอ่ะจึกจึก โอ้ยดึงเกียงขึ้นเนี่ย ดึงเกียงขึ้นก่อน
ได้
เออ
เต้นขึ้น
เอาไว้ต่อวันนี้ดึงมาเลย
เฮ้ยพ่อ
โอ้เดี๋ยวไอ้วันโยกไปละ พ่อน่ะพ่อไปนี่ เอา
ให้มันเปิดเพลงไหม
อาวุธไป
ไม่มีเปิดเพลงไหม
อาวุธอาวุธ
พี่ต้องเอา
เห็นไหมวันนี้เอา <laughs> ฟาดหัวของอีกแล้ว โอ้ยมึงนี่เนาะเอาหัวน่ะโอ้ไล่ล่ำ
ต้องเอาปีมวยเวอร์ชันแดนแหม
มาฐานเนาะหัวน่ะโอ้เอาคุบหนูคุบหนู
พี่ต้องเอาปีมวยเวอร์
คุบหนูปุ๊บปุ๊บหมดแล้วโอ้หัวน่ะหัวน่ะโอ้หัวน่ะหาคอหาคอหาคอ ใส่เขาใส่เขา เออเออ เออ ยอดกัด โอ้ยล่ำสุดเด็ดยอดกัดวะเอาโอ้ยปวดอ่ะ เอา
หาที่เปิดเพลง
พอยังพอยัง
เอาปีมวยเวอร์ชันแดนเอาเอาเสือถอดไว้เสือถอดไว้เลย
เออ
มานี่เสือมานี่เสือมานี่
เสือ
เออ
อืม
ลำก่อนลำมวยก่อน
ลำดีๆกัน
จาพนมเนี่ยนะ
ลำไม่ดีลำไม่ดี
ลำดีๆแล้วแล้วแล้วแขวนนั่น
โอ้ยหอด
เออ
เออ
โอ้คือเลยวะ
ไหวดาวไหวดาว
เอาอย่าลืมจับปลาหักกับกัดกระแทงเขาเด้อ อ้วนอ่ะโอ้คุบ ได้อีกปะ ถึงใจลาย ม่วนนะโอ้
ทุกเลยทุกกระถอดเลย
ควาย
ไปกี่ที่ต้ม
คลิปตั้งเดี๋ยวไปคลิปต่อไปครับ